ดีครับ มา มา ลองชิมดู
อืม อร่อยมาก ถ้าไม่ทำวิจัยคุณเปิดร้านได้เลยนะเนี่ย
ผมน่ะมั่นใจในฝีมือของตัวเองมากเลยนะ อย่าชมเลย
ฉันชอบค่ะ
รอผมกลับไป
อืม
ถ้าผมกลับไปแล้ว เราจะอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้นะ ผมใส่พริกเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไว้ผมจะระวังนะ
ลุงหลินบอกแล้วไม่มีงานถือว่าไม่แต่ง
ผมก็ว่างั้น
งั้นฉันจะทำเตียงแคมป์ให้ในห้องหนังสือไม่ว่ากันใช่ไหม
ไม่ว่าครับ ไม่เลย
แล้วคุณไม่กินเหรอคะ
อ๋อ ผมกินไปแล้วนะ นาฬิกาชีวิตของเรามันห่างกัน3 ชั่วโมง
รู้เวลาตื่นฉันได้ยังไง
ตอนที่คุณอยู่บ้านผมน่ะ ผมจำได้
จริงด้วยบ้านคุณกินข้าวกันตอนตี 5ทุกครั้งที่ฉันตื่นก็เสร็จหมดแล้ว อืม <chuckles> อร่อยมาก
iQIYI iQIYI.